สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม โอ้ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับผม ทางค่ายเราก็วันนี้จะมารีวิว ครืนดักไก่นะครับหรือบ่วงดักไก่แบบมีล็อกขานะครับผม ค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับผม ไปชมรายละเอียดกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้มี ทั้งหลักเดียวและผีเสื้อนะครับผมนะครับผีเสื้อทางนู้นนะครับผีเสื้ออยู่ทางนู้นนะครับจากเดียวทางนี้นะครับผม ผีเสื้อคือ1หลักมี2บ่วงนะครับผม คือผีเสื้อนะครับ หลักเดียวก็คือ1หลักมี1บ่วงนะครับ ทางค่ายเรามีอยู่2ขนาดนะครับผมมี 4.5 นิ้วนะครับกับ5นิ้วนะครับผม บางท่านอยากได้ 4.5 เราก็มีให้บางท่านอยากได้5นิ้วเราก็มีให้นะครับเอาไปล้อมไก่ หรือดักทางก็ได้นะครับผม นะครับ บางท่านก็สั่ง5นิ้วไป ล้อมไก่ สั่ง 4.5 นิ้วไปดักทางนะครับได้นะครับ ก็5นิ้วก็ดักทางก็ได้ล้อมไก่ก็ได้ 4.5 ก็ดักทางก็ได้ล้อมไก่ก็ได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับแล้วแต่ ท่านเอามาใช้งานนะครับผม ค่ายเราก็ไม่ดีที่ล็อกมาดู ตัวนี้เป็น4นิ้วเฮ้ย 4.5 นิ้วนะครับผม ใครดีค่ายเราไม่ดีที่ล็อกนะครับผม นะครับล็อกขานะครับตัวนี้เป็นลูกปัดนะครับกันห่วงตกนะครับผม กันห่วงตกนะครับ ท่านจะเอา หรือถ้าไม่เอาก็มันเป็นลูกปัดไม้นะครับถ้าไม่เอาก็เอาครีม หนีบออกก็ได้นะครับ ทางที่ดีไม่ต้องเอาออกนะครับเอาไว้นะครับเพราะมันเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วครับเข้ากับสายเอ็นเข้ากับหลักอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ แววว่ามันตกห่วงบ่วงมันตกหลักนะครับห่วงตกหลักนะครับมันจะไม่รูดนะครับถ้าห่วงตกหลักนะครับผม ถ้าห่วงไปตกหลักถ้าไม่มีตัวนี้นะครับมันจะห่วงมันจะตกลงมาตรงนี้ก็คือห่วงตกหลักมันจะไม่รูดนะครับ จะติดนะครับตัวนี้โอ้โห เลื่อนรูดเลื่อนปื๊ดเลยนะครับจะพลิกไปทางไหนก็นะครับ ไม่ตกนะครับผม นะครับกางตรงๆก็ได้หรือกางเอียงๆก็ได้นะครับผม ถ้าไม่มีลูกปัดนี่ต้องกางเอียงๆนะครับถ้ากางตรงถ้ามันตกลงไปมันจะตกลงไปในหลักนะครับ ตัวนี้กางตรงได้เอียงได้นะครับผมตัวนี้คือ 4.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็น5นิ้วนะ นี่5นิ้วนะครับ 4.5 นิ้วกับ5นิ้วมันต่างกันนิดเดียวนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นะครับ นะครับ ท่านไหนจะเอากี่หลักกี่ผืน ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โปรโมชั่นเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม มีเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ17หลักนะครับผม ตัวนี้17หลัก นะครับ350 บาทนะครับผม3ผืน 1,000 บาทนะครับ พร้อมต้องเก็บ3อันเลยนะครับ ตัวเนี้ย17หลัก350นะครับ1ผืนถ้า3ผืนก็ 1,000 บาทถ้าเอา2ผืนก็700นะครับผม นะครับ ถ้าเอา3ผืนก็ราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับ17หลัก3ผืน 1,000 บาทพร้อมมาเก็บ3อันแบบนี้นะครับผม หรือท่านอยากได้เยอะได้น้อยกว่านั้นก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม ที่ขายดีก็มี17หลักเนี่ยนะครับกับ31หลัก นะครับ31หลักก็650บาทนะครับผม35หลักก็650นะครับผม หรือท่านได้เยอะกว่านั้นก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผม ไม่จำนวนจำกัดนะครับจะไม่จำกัดจำนวนหลักนะสั่งมาได้ครับผม หรือท่านจะเอาเป็นมัดก็ได้มัดละ100หลักนะ แบบนี้นะครับเนี่ย เอาไปเข้าชุดเองนะครับ ผมขายเป็นมัดนะ มัดนี้ขึ้น100หลักนะครับ100หลักเอาไปเข้าเชือกเขาเองนะครับ ทางไว้เข้าแล้วเอาตัวนี้เป็นเข้าเชือกให้นะเป็นเข้าเชือกนะครับ เชือก ถัก ลายกระดูกงูนะครับผม นะครับเชือกถักลายกระดูกงูนะครับ นะครับ ตัวนี้ท่านไหนที่จะเอาไป ทำใช้เอง หรือเอาไปแจกญาติแจกเพื่อนได้นะครับขายเราผมขายเป็นมัดนะ ราคาผมให้ทักนะครับทักโทรมานะครับให้โทรมานะครับผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม นะครับราคา101มัด100หลักนะครับราคา จะไม่บอกนะครับเพราะมันจะเสีย ราคาตลาดนะเดี๋ยวกลางนะครับโทรนะครับโทรมา หรือทักไลน์มาได้เดี๋ยวผมทิ้งแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผมขายเป็นมัดก็ได้นะมัดละ100หลัก100หลักมัดอย่างเงี้ยครับ เข้าชุด คือข้าว เองได้นะครับผม ฝากด้วยครับผม ครืนดักไก่ แบบมีล็อกขานะครับผม ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม ผีเสื้อก็มีนะผีเสื้อ เราก็มีให้นี่นะครับ ผีเสื้อ เอากี่หลักกี่พื้น ก็โทรมาสอบถามได้นะครับจะแปะ เบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวคืนผีเสื้อหรือคืนดีอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คืนหลักเดียว นะครับผมฝากด้วยครับผม คืนดักไก่แบบมีล็อกขาค่ายขี้เมาสกลนครครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ